สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงสอนคำสอนเรื่อง
Questo è l'uomo libero. Il Signore che quando
การแยกแยะ ทรงนำพิจารณา
vengono le cose buone benedetto siano, quando vengono le cose non tan buone,
การยืนยันตัวเลือกที่ ดีที่เกิดจากสันติสุขใน
benedette siano, e andiamo avanti.
จิตใจของเรา เช้าวันพุธที่ 7 ธันวาคมเวลา 9 นาฬิกา สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสเสด็จออกพบปะสัตบุรุษและผู้จาริกแสวงบุญในการเข้าเฝ้าทั่วไปประจำสัปดาห์ณหอประชุมเปาโลที่ 6 วันนี้ในคำสอนแบบต่อเนื่องเรื่องการแยกแยะตอนที่ 11 พระองค์ทรงนำสัตบุรุษพิจารณาถึงความจำเป็นที่จะต้องยืนยันการตัดสินใจของเราด้วยสันติสุขที่ยืนยาวอยู่ในจิตใจของเรา
Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. La pace sia con voi.
สมเด็จพระสันตะปาปาทรงเริ่มสอนโดยทรงตั้งข้อสังเกตว่า เราสามารถรับรู้แง่มุมสำคัญบางอย่างที่จะช่วยเราคาดการณ์ได้หลังตัดสินใจ
Cari fratelli e sorelle, buongiorno.
ดังเป็นการยืนยันถึงความดีงามของมันที่เป็นไปได้ แล้วทรงเน้นย้ำความสำคัญของการยืนยันการตัดสินใจด้วยเครื่องหมายต่างๆในชีวิต
Nel processo del discernimento
ประจำวันของเราพระองค์ตรัสว่า
è importante rimanere attenti anche alla fase
หนึ่งในเครื่องหมายที่โดดเด่นเลยของจิตฝ่ายดีก็คือ
che immediatamente segue la decisione presa.
ความจริงที่ว่า
Io devo prendere una decisione,
มันจะต้องสื่อถึงสันติสุขที่จะคงอยู่กับเราไปตลอด
faccio il discernimento, propongo sentimenti, prego.
เป็นสันติสุขที่จะนำมาซึ่งความกลมเกลียวกันความเป็นหนึ่งเดียวกัน
Poi finisce questo processo,
ความลุก ร้อนและความกระตือรือร้น
prendo la decisione e poi viene questa parte che dobbiamo essere attenti e vedere i segni che la confermano oppure quelli
จากนั้น พระองค์ทรงยก ตัวอย่างบุคคลผู้ ตัดสินใจอุทิศเวลาเพิ่มอีกครึ่งชั่วโมงให้กับการสวดภาวนา
che la smentiscono. Solo Lui è il Signore del tempo.
พระองค์ตรัสว่า
Esso è un marchio di garanzia della sua originalità,
บุคคลนั้นๆควรจะขอ เวลาให้กับตัวเองไม่ว่าในช่วง เวลาอื่นๆของวันจะราบรื่นดีหรือสร้างความกระวนกระวายใจ
che lo differenzia dalle imitazioni che parlano al suo nome senza riuscire.
ให้เขามากสักเพียงใดก็ตาม ไม่ว่าพวกเขาจะให้
Uno dei segni distintivi dello spirito buono
ความสนใจไปกับหน้าที่การงาน มากกว่าหรือว่า
è il fatto che esso comunica una pace che dura nel tempo.
น้อยกว่า และไม่ว่า ความสัมพันธ์ของพวกเขา กับผู้คนที่ยากลำบากจะราบ รื่นมากกว่าหรือ
Se tu
น้อยกว่าก็ตาม
fai una decisione, un processo, poi prendi la decisione,
ชีวิต ฝ่ายจิตนั้นวกวนดังนั้นความดี
se
งามของตัว
questo ti dà pace che dura nel tempo è un buon segnale,
เลือกจะเอื้อ ประโยชน์ให้กับทุกๆด้านในชีวิตของเรา
che la strada è stata bella,
เพราะมันคือการมีส่วนร่วมในการสรร สร้างของพระเจ้า
una pace che porta armonia, che porta unità, fervore, zello. Tu esci dal processo migliore che come sei entrato. Per esempio, se prego sono più sereno, meno ansioso,
แง่มุมหนึ่งของการแยกแยะหลังการตัดสินใจก็คือการ ตระหนัก ในสัมผัสของการได้อยู่ในที่ที่เหมาะสมใน
svolgo con più cura le gusto del lavoro, anche le relazioni con alcune persone difficili diventano più agevoli,
ชีวิต และได้เป็นส่วนหนึ่งที่ เอื้อประโยชน์ให้กับแผนการที่ ใหญ่ขึ้น
questi sono tutti segni Importanti
ในลานหน้า มหาวิหารนักบุญ
che vanno in favore della bontà della decisione presa.
เปโตร มีอยู่ 2จุดที่เป็นจุดโฟกัสของวงรี
La vita spirituale è circolare.
ที่ซึ่งเราสามารถเห็นเสาของ แบร์นินีเรียงตัวกันอย่างครบถ้วน
La bontà di una scelta è di giovamento a tutti gli ambiti della nostra vita,
ใน ทำนองเดียวกัน เราเข้าใจได้ว่าเราได้ทำการตัดสิน
perché partecipazione alla creatività di Dio.
ใจอย่างดีแล้วเมื่อแต่ละวันของเราเป็นระเบียบและมีการบูรณาการมากขึ้น
Possiamo riconoscere alcuni aspetti importanti che aiutano a leggere il tempo successivo alla decisione
แล้วเราก็ได้รับการฟื้นฟูพลังขึ้นใหม่
come possibile conferma della sua bontà.
เครื่องหมาย อีกอย่างหนึ่งของการแยกแยะ
Il tempo successivo conferma la bontà della decisione.
ที่ดีก็คือในยามที่เรามีอิสระในเรื่องที่จะต้องตัดสินใจ
Per esempio,
และตั้งใจ
li abbiamo in qualche modo già incontrati nel corso di questa catechesi,
ที่จะทบทวนการตัดสินใจ อีกครั้ง เพื่อจะได้พบกับ
ma ora trovano una loro ulteriore applicazione.
ข้อคำสอนที่เป็นไปได้จากพระเจ้า
Un primo aspetto è
นี่มิใช่เพราะพระองค์ทรงต้องการ
se la decisione viene considerata come un possibile segno
ที่จะพรากเราไปจากสิ่งที่เรา รัก แต่เพื่อที่เราจะได้ใช้
di risposta all'amore e alla generosità che il Signore ha nei miei confronti.
ชีวิตอย่างมี อิสระโดย ปราศจากซึ่งข้อผูกมัดใดๆพระเจ้า
Non nasce da paura,
เท่านั้นที่ทรงทราบว่า
non nasce da un ricatto affettivo o da una costrizione,
อะไรที่จะดีต่อเราอย่างแท้จริง
ma nasce dalla gratitudine per il bene ricevuto
ความปรารถ นาที่จะเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ คือศัตรูของความ
che muove il cuore a vivere con liberalità la relazione con il Signore.
ดีงาม อย่างเช่นความรุนแรงในครอบครัวหลายๆ กรณีซึ่งมักเป็นผลมาจากความปรารถนาที่จะ
Un altro elemento importante è la consapevolezza di sentirsi al proprio posto anche a rinunciare di fronte a possibili smentite,
ครองความรักกับบุคคลอื่น เรา สามารถจะรักได้โดยอิสระ ซึ่งนั่นก็คือเหตุผลที่พระเจ้าทรง
cercando di trovare in esso un possibile insegnamento del Signore.
สร้างเรามาให้มีอิสระ มีอิสระ
Questo non perché Dio voglia privarci di ciò che ci è caro,
แม้กระทั่งที่จะปฏิเสธพระองค์
ma per viverlo con libertà, senza attaccamento.
ที่สุดพระองค์ทรงสรุป
Solo Dio sa
ว่า
che cosa è veramente buono.
ความ ยำเกรงพระเจ้าหรือ
Non che Dio mi spaventi, no, no,
ความนบนอบต่อพระเจ้านั้นเป็นของประทานจากพระปรีชาญาณของพระเจ้าที่เราจะขาดเสีย
un rispetto. Una condizione indispensabile per accogliere il dono della sapienza,
มิได้ ซึ่งมันจะช่วยเราในการแยกแยะ
che ci ama immensamente
และเป็น ความยำเกรงนี่เองที่จะไปขับไล่ความหวาดกลัวอื่นๆออกไปให้หมด
e sa che possiamo costruire con Lui qualcosa di stupendo, qualcosa di eterno.
เพราะมันจะมุ่งไปยัง พระองค์ผู้ทรงเป็นพระเจ้าแห่งสรรพสิ่ง
Le vite dei santi ce lo mostrano nella maniera più bella.
และในการ ประทับอยู่ของ
Andiamo avanti, sempre cercando di
พระองค์จะไม่มีสิ่งใดมารบกวน
fare delle decisioni così,
เราได้เลย
in preghiera, sentendo cosa succede nel nostro cuore e andare avanti lentamente. Coraggio.